list ให้ได้ไหมคะว่าภาวะซึมเศร้าหลังคลอด1อาการเป็นยังไง2
อืม
3เอาไว้เช็ค
อื ม
ว่าเอ้ย
อ่ะ
จุดกั้นระหว่างมาม่าบลูกับซึมเศร้าหลังคลอดคืออะไร
เอา ใช่เอาจริงจังเลยนะคะเอาจริงๆยาวนิดนึงนะ
เอาจริงจังเลยค่ะหมอ ได้เลยค่ะหมอเอา
<laughs> มี9ข้อ
ได้ค่ะหมอ
2ข้อแรกสำคัญก็คือ1รู้สึกเศร้าเกือบตลอดเวลา
ค่ะ ตลอดเวลา
แล้วก็เป็นต่อเนื่องประมาณแบบเกิน2อาทิตย์
เกิน2 อาทิตย์
หรือเศร้าจนฟังก์ชันเสียใช้ชีวิตไม่ได้เลย
เศร้าจากอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมคะเศร้าจากอะไรก็ไม่
ค่ะ อันที่ 2 ใช่รู้สึกเศร้าตลอดเวลาอันที่2ก็คือภาษาหมอใช้ว่าสิ้นยินดีอะไรที่เคยทำไม่อยากทำรู้สึกไม่อยากทำอะไรเลยในชีวิต
สิ้นยินดี ไม่อยากทำ
เคยชอบช้อปปิ้งเราไม่ชอบ อย่างเงี้ยค่ะชอบกินก็ได้ง่ายๆดูซีรีส์ง่ายๆอย่างเงี้ยแล้วเราไม่อยากดู
ก็เปลี่ยนไปเลย
เบื่อไปหมดทุกอย่างใช่ค่ะต้องมี1ใน2ข้อนี้เริ่มเข้าเกณฑ์ละว่า
ว่าเป็นโรค
คนนี้มีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าละแล้วมันก็จะมีอีก7ข้อหลังเราก็คือต้องมี5ข้อขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดใน9อะนะคะ
ค่ะ
แต่2ข้อแรกต้องมีอย่างน้อย1
ต้องอย่างน้อยหนึ่งค่ะ
แล้วก็7ข้อหลังมันก็จะเริ่มที่นอนไม่หลับอันที่2ก็คือน้ำหนักมากขึ้นหรือลดลงผิดปกติ อันที่3ก็คืออาจจะแบบกระวนกระวายอยู่ไม่สุขหรือเชื่องช้าผิดปกติอันที่4คือรู้สึกอ่อนเพลียไม่มีแรงอันที่5ก็คือรู้สึกไร้ค่าเหมือนอาจจะอกหักอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะมีความรู้สึกนั้นขึ้นมาแล้วก็อันที่6คือไม่มีสมาธิใจลอย
เพลีย
แล้วก็อันสุดท้ายอ่ะก็คือมีความคิดอยากตาย
ลอย ฆ่าตัวตาย
ใช่ค่ะอันเนี้ยสำคัญคืออันหลังๆมันจะคล้ายๆกันเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าไปเจอคุณหมอจิตแพทย์เขาก็จะมีแบบ checklist มีวิธีการสอบถามที่ให้เรารู้ว่าเรามีอาการเหล่านี้หรือเปล่า
อันนี้เหมือนเราเช็คคร่าวๆจากการฟังคลิปอันนี้แต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องไปหาคุณหมอจิตแพทย์ร่วมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่อนเพลียโอเคอาจจะเป็นปกติใช่ไหมคะนอนไม่หลับ
อืม ใช่ใช่
ก็อาจจะมีบ้างแต่เหมือนที่คุณหมอบอก2ข้อแรกอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้ารู้สึกเศร้าแบบตื่นมาแล้วก็เศร้าเลยเศร้าอยู่ตลอดเวลาอันนี้มันก็อาจจะมีความผิดปกติแล้วหรือว่าใน7ข้อหลังนั้นแล้วโดนไป5ใช่ไหมคะจากที่คุณหมอเช็คอะ
อืม อืมใช่ใช่ อืมใช่ค่ะ
ปาไป5แล้วอย่างเงี้ยก็ไปพบจิตแพทย์ดีที่สุด
ค่ะ อืม พบจิตแพทย์ใช่ค่ะ
ซึ่งรักษาได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะก็คือมียาช่วยปรับสารสื่อประสาท
สารในสมองค่ะ
ใช่ใช่หรือว่าวิธีการแยกง่ายๆคือเราอาจจะลองเบรกจากการเลี้ยงน้องสักพักหนึ่งคือแบบตัดปัจจัยที่เราคิดว่าเอ๊ะถ้าเราไม่มีปัจจัยพวกนั้นแล้วเรายังมีอาการนี้อยู่เงี้ยก็แปลว่าน่าจะมีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าหลังคลอดละ
เป็น โอเค
จริงๆ
ก็เช่นแบบ
ค่ะ ซึ่งใช่การ
ให้มีคนมาช่วยเลี้ยงคุณยายอะไรมาช่วยเลี้ยงเราก็เบรกไป
ค่ะ ใช่
พักผ่อน
ค่ะ ใช่การเป็นโรคซึมเศร้าคือมันก็ส่งผลกระทบ
ต่อลูกด้วยใช่
เยอะเนาะไม่ใช่กับคุณแม่คนเดียวแต่ว่าน้ำนมก็น้อยลง
ใช่
เลี้ยงน้องได้น้อยลง
ค่ะ
สุขภาพน้องก็ไม่ดีเนาะความสัมพันธ์กับลูกก็ไม่ดีความสัมพันธ์กับคุณพ่อก็ไม่ดีแต่ว่าอันตรายที่สุดก็คือการฆ่าตัวตาย
ใช่ ใช่ มันมีเยอะไหมคะ
คนที่เป็นซึมเศร้ามีความคิดจะฆ่าตัวตายประมาณ 2-3% แต่สำเร็จเนี่ยก็คือน้อยกว่านั้นมากๆแหละ
แต่อันนี้ก็คือเขานับกลุ่มรวมเลยไหมคะกับคนทั่วไปเลยหรือว่านับเฉพาะคุณแม่หลังคลอด
แต่ถามว่าเคยมีไหมมันก็มี นับเฉพาะกลุ่มซึมเศร้าหลังคลอดถามว่าสิ่งที่อยากฝากไว้ก็คืออยากให้คนรอบข้างเข้าใจตัวคุณแม่เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้แล้วมันต้องรักษา
อ๋อ อืม อืม
เพราะว่าคนใกล้ตัวหมอก็คือมีบ้างอย่างที่เพิ่งมีข่าวไป
ค่ะ อืม
ที่มีการสร้างเป็นกองทุนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมรักษาได้
ถ้ามันเป็นรุนแรงถือว่าเป็นโรคจริงๆถ้าไม่ได้รับการรักษาเนี่ยมันก็รุนแรงจนถึงเขาสามารถตัดสินใจฆ่าตัวตายได้
ค่ะ แต่ก็เหมือนที่บอกว่าโรคพวกนี้ค่ะที่เกี่ยวข้องกับโรคซึมเศร้าอ่ะคือรักษาได้นะคะไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วก็หายหรือว่านั่งสมาธิแล้วก็หายนะคะต้องกินยานะคะเป็นโรคที่ต้องกินยาเหมือนเราเป็นโรคกระเพาะเป็นโรคไขมันพวกนี้ค่ะก็ต้องกินยายาก็จะไปปรับสารสื่อประสาทแล้วคุณแม่ก็จะกลับมาเป็นปกติยิ่งหาหมอเร็วก็จะยิ่งหายเร็วไม่ยืดเยื้อ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
นะ